สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมถามเข้ามาว่า ข้าวสารที่มีมอดกินนี่นะคะ เราไม่อยากกินแล้ว คือเก็บไว้นาน มันกินไม่ได้แล้วล่ะ เราจะเอามาหมักได้ไหมนะคะ แล้วจะหมักอย่างไร วันนี้เรามาดูคำตอบกันนะคะ ที่แน่ๆก็คือตอบได้เลยว่าหมักได้นะคะ ท่านผู้ชม หมักอย่างไรมาดูกันค่ะ ข้าวสารนี่มีประโยชน์ต่อพืชไหม เวลาเอามาหมักแล้วมันจะมีคุณค่าทางอาหารให้แก่พืชไหม ข้าวมันคือผลนะคะ หลักการก็คือผลบำรุงผล ใบบำรุงใบนะคะ หัวบำรุงหัว ข้าวเป็นผล เพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักที่ได้จากข้าวสารเนี่ย มันเป็นผลของต้นข้าว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสารอาหารที่บำรุงผลนะคะ วิธีการและขั้นตอนในการหมักข้าวสาร ข้าวสารที่เกิดมอดเราจะไม่ทิ้งนะคะ ปกติคนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่า อย่ากินทิ้งกินขว้าง อย่าเอาข้าวไปทิ้งนะมันบาปนะคะ บาปก็คือไม่ดีนั่นแหละ อะไรที่ทำไม่ดีมันก็คือบาปนะคะ คือคนสมัยก่อนกว่าเขาจะได้ข้าวมาขนาดนี้นะ ต้องทำนายากลำบากกว่าจะโรงสีก็ไม่มีนะตำครกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเอาข้าวทิ้งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันบาปนะคะ แต่ว่าเรากินไม่ทันนะ สมัยนี้ข้าวก็เยอะเหลือเกิน คนนั้นก็มีนา คนนี้ก็มีนา เราก็มีนานะ ฝากกันไปฝากกันมา แล้วก็กินไม่ทันนะคะ ครูหนูเพียรก็ต้องขออภัยพระแม่โพธิ์ศพด้วยนะ กินไม่ทันค่ะ แต่ว่าก็จะนำมาทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนั่นแหละ กลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็กลับมาเป็นอาหารของเราอีกในรูปแบบใหม่นะคะ เช่นเดิมนะคะ อันดับแรกเราก็จะเลือกเข่ง อันนี้เข่งขนาดเข่งเบอร์ 6 นะคะ ครูหนูเพียรหมักไว้ประมาณ 1 เดือนแล้ว ทำเป็นปุ๋ยหมักวัชพืชนะคะ เป็นวัชพืชสลับกันกับขี้วัว ใส่ขี้วัว ใส่วัชพืช ใส่ขี้วัว แล้วก็ปิดท้ายด้วยดิน ทิ้งไว้ 1 เดือนเขาก็จะยุบตัวแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากระถางขนาด 12 นิ้วมาตั้งเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะเอาขี้วัวมาใส่ที่ก้นกระถาง เอากระถางขนาด 8 นิ้วตวงนะคะ 1 กระถาง เทลงไปที่ก้นกระถาง 12 นิ้ว เป็นการรองก้นหลุมนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เอาข้าวสารที่เกิดมอดนี่นะคะ เทลงไป โอ้ยเสียดายเด้ ขอโทษขออภัยเด้อพระแม่โพธิ์ศพเอ้ย แต่ว่าผู้ข้าก็สิเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ที่สุดนั่นแหละ แล้วก็ปิดบนด้วยขี้วัวเช่นเดิมนะคะ ก่อนจะปิดทับด้วยขี้วัวครูหนูเพียรจะใช้น้ำจุลินทรีย์เจ้าเจ๋งไปราดข้าวสารก่อนนะคะ ก็เลยชวนท่านผู้ชมมาดูวิธีการว่าทำยังไงนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์เจ้าเจ๋งนะคะ 1 เม็ด 1 แคปซูลจะได้ 1 ขวด เสร็จแล้วเราก็ขยายจากขวดเข้มนี่มาใส่อีกน้ำเปล่าอีก 20 ลิตรนะคะ คำนวณดูแล้วก็จะใส่ 3 สลิงนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆก็จะได้ 20 ขวดค่ะ นี่นะ ไซลิงนี้ 20 ml นะคะ 20 ml หรือ 20 มล. แล้วก็ใส่เข้าไป 3 ครั้งมันก็จะเป็น 60 ในขวด 1 ลิตรครึ่งของครูหนูเพียร คือคำนวณแล้ว อันนี้ก็ 1 ลิตรครึ่ง อันนี้ก็ 1 ลิตรครึ่ง คือน้ำเข้มนี่ 1 ลิตรครึ่ง ขวด 1 ลิตรครึ่ง แล้วก็มาขยายเป็นน้ำที่เบาบางลงไปอีก เจือจางลงไปอีกที่พร้อมใช้นะคะ ก็คือขวด 1 ลิตรครึ่งเหมือนกัน ใส่เข้าไป 3 ครั้งก็จะเป็น 60 สังเกตนะคะ น้ำใสๆใส่ไปแล้วหนึ่งสลิง ใส่สลิงที่ 2 มันก็จะเข้มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วเราก็ดูดมาอีกเป็นสลิงที่ 3 มันก็จะเข้มขึ้นอีก รวมแล้วก็จะเป็น 60 นะคะ อันนี้คือสูตรของครูหนูเพียร เขาให้ใส่ 1 ลิตร แต่ว่าเราปรับไงคะ ปรับ 1 ต่อ 20 เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกัน อ้าว ทีนี้ก็จะเอาไปราดรดข้าวสารที่เราจะหมักนะคะ เทใส่ฝักบัว เราจะใส่จุลินทรีย์เจ้าเจ๋งครึ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำมาเมื่อกี้ อีกครึ่งหนึ่งเหลือไว้ เดี๋ยวจะราดรดขี้วัว เสร็จแล้วปิดทับด้วยขี้วัว อันนี้คือปิดบน 1 กระถาง 8 นิ้วนะคะ เหมือนเดิมกับที่อยู่ก้นกระถาง เขี่ยๆ เสร็จแล้วเราจะปิดท้ายด้วยดินปลูกค่ะ วันนี้จะเป็นดินเก่านะคะ อ้าว เสร็จแล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์ที่เหลือ จะได้ช่วยกันกับขี้วัวในการย่อยสลายเศษอาหาร ขี้วัวเขาก็มีจุลินทรีย์เยอะนะคะ แล้วก็มีสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์ วันนี้จะเป็นดินกระสอบนะคะ เห็นไหม ท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีน้ำไหลออกมา เห็นไหมคะ น้ำที่เกิดจากการหมัก น้ำที่เกิดจากการรดแต่ละวันนะคะ ก็จะไหลออกมา เข่งเขาก็จะรับเอาไว้ ท่านผู้ชมสังเกตดูว่าน้ำเขาจะไม่ไหลออกมาเห็นไหมคะ ไม่ไหลออกมาเลอะเทอะสวน เพราะว่าเข่งปุ๋ยหมัก เขารองรับน้ำ ที่เกิดจากการหมัก ในกระถางใบนี้เอาไว้ทั้งหมดเลย หรือแม้ว่าเขาจะ ไหลออกมาเขาจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จะไม่ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ ปิดชั้นบนด้วยดินนะคะ วันนี้ดินกระสอบ 1กระถาง8นิ้วเต็มพอดีนะคะ เราก็ตบๆลงค่ะท่านผู้ชม ปกติครูหนูเพียรทำสวนก็จะใส่ถุงมือนะคะ ท่านผู้ชมที่เป็นห่วงมา แต่ว่าวันไหนที่ถ่ายคลิป มันก็จะไม่สะดวกในการแตะจอนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ เราก็ใช้วิธีเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ น้ำที่ไหลเลอะเทอะออกมา เราจะปิดด้วยดินปลูก ดินเก่า ดินกระสอบ หรือดินหน้านาหรือดินหน้าสวนได้ทั้งนั้นนะคะ ที่มีอยู่แล้วก็ปิดเข้าไป ใช้แค่2กระถางก็พอแล้วนะคะ มันจะลงตัวมากเลย ทำมาหลายรอบแล้ว 2กระถางพอค่ะ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมใช้สูตรนี้นะ คือเข่งเบอร์6กับกระถาง12นิ้วมันจะพอดีเลย เราก็ใส่ไป2กระถาง8นิ้วนี้มันจะพอดีเลยค่ะ รอบๆนี้นะคะ ใส่เข้าไป2กระถาง ป้องกันไม่ให้น้ำที่เลอะเทอะออกมานะมันมีกลิ่นนะ เราจะปิดกลิ่นเขาไม่ให้เรียกหนูเรียกมดเรียกแมลงวันนะคะ นี่ปิดไว้เลย ครั้งนี้ครูหนูเพียรจะไม่ปิดหนูนะ จะไม่ปิดหนูคุ้ยเขี่ยนะคะ เพราะว่าในสวนครูหนูเพียรไม่มีปัญหา ทำแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องเอาก้อนอิฐมาปิด ไม่ต้องเอากระถางมาปิดข้างบนนะคะ ไว้แค่นี้พอแล้ว แล้วก็ขี้เถ้าก็ไม่ต้อง เพราะว่าไม่มีกลิ่นของข้าวสารนะคะ เสร็จแล้วเราจะรดน้ำ ครั้งนี้จะรดด้วยน้ำเปล่าประมาณ2ลิตรนะคะ ท่านผู้ชมอย่ารดเยอะ เพราะว่าเรามีข้อจำกัดว่ามันจะไหลออกมานะคะ อย่าลืมว่าเข่งปุ๋ยหมักเรามันมีรูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าไหลออกมากลิ่นมันก็จะออกมาด้วย เราป้องกันไว้ รดแค่นี้พอประมาณ 1-2 ลิตร สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจกระถาง 12 นิ้ว หรือสนใจกระถางเบอร์ 6 นะคะ ครูหนูเพียรจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปเจอใน Shopee ร้านนี้เขาราคาดีมาก นี่นะคะ ตกใบละ 7 บาทกว่าๆนะคะเนี่ย ตามร้านค้าไม่ได้หรอก 7 บาทกว่าๆ คือ 10 ใบ 70 กว่าบาทจำไม่ได้ 78 หรือเท่าไหร่นี่แหละนะคะ 10 ใบก็ตกใบละ 7 บาทกว่าๆนะคะ ราคาดีมากเลยร้านนี้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนเข่งนี้ก็ราคาดีค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ รีบกดเข้าไปดูเพราะว่าเขามีโปรโมชั่น อยากให้ท่านผู้ชมได้ของดีไปใช้นะคะ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ แชร์ไปให้ผู้อื่นดูด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะ กดติดตามให้ด้วย กดกระดิ่งได้ยิ่งดีค่ะท่านผู้ชมคะ ขอบคุณมากๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ